สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนม้เนี้เช้าคันสิพาทุกคนไปกีดยางพี่น้องมาเนียนเช้าสิพาพี่น้องไปกีดยางเนาะตอนนี้ก็ประมาอยู่ห้าโมงเช้าพี่น้องท่านได้แจ้งไตโคมกีดเนาะทำไมเข้าไปแต่เดิ กินข้าวอยู่ได้รถไทยได้เนาะแล้วก็มกปลา,า,าเน,นะเาะงแนวกินข้าวก็ได้มีกับข้าวเหนียวเข้าวกับข้าวเย็นอีได้มีมีข้าวฮอนอืึมน่ากินข้าวเช้ากับมกปลาแล้วก็โคไข่เ้อร์บอลเนีะเซอร์บอนโคตีนหมูเซอร์บอล ณตอนนี้สาวคันก็อันกินข้าวเส้าทุกคนเนาะอ้าว,ว,วกินข้าวเส้าแล้วก็กสิเกมมันเก็บเก็บยางพี่น้องแต่ว่าขคันบดได้พายมาให้เบิ้งเนะาะบรรยากาศตอนเก็บยางเพราะว่ามือเปื้อนพี่น้องบดิบาลโทรศทรท์กินข้าวไปก่อนเนาะกินข้าวแห้งตอนนี้ย่างสาวอยู่ประมาณเจ็ดโมงนี่แหละพี่น้อง กินยางแล้วแล้วกะห้าวกะมากิานขา้วขา,<จ>นาวเช้ากินข้าวแล้วก็จังไปเก็บยางเนาะอันนั้นคือบ่อนติดยางอยู่ในชนยางของเฮาเนาะเข็มเก็บยางแล้วเฮาก็เอายางมาเทาะไว้ยูวนบ่อนเก็บยางใช่นไหมบรรยากาศนในชนยาง ตอนเ้อตอนนี้ประมาณมยีแ่แปดโมงสภาพทั้งมือทั้งหัวมีเด็ดก้าก้าขนาดอยู่ home, ูบโฮมเลยจนยังเป็นแล้วอื่นเฮายางไปไวายยูบอนเก็บยางแล้วเฮากับมาท่ายาพี่น้องถ้าถ้าปะยางใช้เอ็น อยผัดแคลเนาะท่าไปเรื่อยๆพี่น้องผอายางโซนละหกสิบพันกิบพี่น้องท่าชวนตัวเองแล้วล่ะกามาท่าชวนพระเจ้าพระเจ้าเร็วๆท่ายาป้ายางเรยวห้ากามานังท่าพี่น้องเอยทั้งท่าเอาอยางขึ้นรถเนาะเดี๋ยวรถแหญ่พึ้นชิมาหับยางแล้วก็เท้าถือเวนเอาอยางขึ้นรถมึงไนพี่น้องนังท่าเนาะพาคนมาร่วม ถ้าคนมาส่งยางมือแล้วก็ร่วมตัวกันก็จะเยินเอาคนรถเลยตอนนี้รถให่เข้ามาเลี้ยนะทุกคนกำลังโยนยางรถปึดปัดปึดปัดกินเออันนี้คือบรรยากาศตอนเขายางเสรถนะทุกคน ยางเข้ายู่ใช่ไหมทำเบียดทำมเล้วเลยสือโอเด็กกมาบอกยางกุมาหิ้วใช่ไหมยางกุมาอันนี้ตัวนี้ โอเคน้องพี่น้องวันนี้สาฟานจีอมาให้เบิ้งแบบสั้นๆน้องพี่น้องออก็วันนี้เป็นคลิปเก้าพี่น้องบ๊ายบาย